โอเคครับ นี่ก็คือ Google Pixel Tablet ที่ผมซื้อมาวันนี้นะครับ เป็นสี Porcelain โอเค ก็คือสีขาวแหละพูดง่ายๆนะครับ เป็นสีขาวตัดกับ accent ทองเนาะ อันนี้ก็เป็น Google Pixel Tablet ที่ผมซื้อเองนะครับ ไม่มีสปอนเซอร์ใดคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ถ้าใครอยากจะสนับสนุนอะไรก็สามารถจัดการได้ตามช่องทางใน description เลยครับผม แล้วก็ถ้าสปอนเซอร์เจ้าไหนที่อยากจะเข้า Rule of TAN ช่วงนี้เนี่ยสามารถเข้าได้เต็มที่เลยนะครับ ไม่มีเงินใช้แล้ว โอเค Google Pixel Tablet เนี่ยเป็นสินค้า Pixel Line Up ที่ unexpected สำหรับผมที่สุด ไม่ใช่ unexpected ว่ามันจะเปิดตัวนะ หมายความว่าแบบ unexpected ที่ผมจะซื้อมา คือเรื่องมีอย่างนี้ครับ ปีที่แล้วตอนผมซื้อ Google Pixel เจ็ด Pro เนี่ยผม trade in Pixel หก ไว้ แล้วทีนี้เนี่ยตอนที่เขาทำการคืนตัว value ของ Pixel หก มาเนี่ยเขาคืนเป็น Google Credit Store ที่มีอายุแค่ หก เดือนครับ เขาไม่ได้คืนเป็นตัวเงินสดที่ใช้ได้ปกติ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมนะ เราลองเสียบสอบถามดูแล้วก็ไม่สามารถอะไรใดๆได้นะครับ มันหมดอายุวันที่ ยี่สิบพอดี วันที่ ยี่สิบ ก็คือวันที่ตัว Pixel Tablet มันจะเริ่มเปิดขายจริงๆในญี่ปุ่นแหละ ก็เลยคิดว่าไม่รู้จะเอาไปทำอะไรแล้ว เพราะ Pixel ผมมีแล้วนะครับ Pixel Watch ผมก็มีแล้ว Pixel Buds ผมก็ผมมีหูฟังแล้วนะ คือมันไม่รู้จะซื้ออะไรแล้วจริงๆอ่ะ ก็เลยซื้อสิ่งที่ไม่มี Pixel Tablet ตัวนี้แล้วกัน แต่จริงๆอ่ะผมก็มี iPad อยู่แล้วไง ก็คิดว่า Pixel Tablet เหรอ ก็อาจจะกลายมาเป็น Smart Home อย่างเงี้ยเหรอ ก็ว่าอีกทีนึง Pixel Tablet จะมี สอง สีนะครับ ก็มีสี Porcelain แล้วก็มีสีตัวที่เป็น Hazel ก็เป็นสีแบบออกเขียวๆหม่นๆดำๆหน่อยเหรอในประเทศญี่ปุ่นนะครับ เราก็จะมีถ้าเข้าใจไม่ผิดจะมีสี Rose อีกสีหนึ่งเนาะโอเค เราก็ unbox Pixel Tablet กันเลยดีกว่านะครับ เหมือนเดิมอุปกรณ์ Google ก็จะติดซีลมาตรงนี้นะครับ เหมือนกับ Apple เลย โอเค นี่คือตัวแท็บเล็ตนะครับ โอ้ ตัวแท็บเล็ตเบา ไม่หนักเลย ตัวแท็บเล็ตเบามากครับ ที่หนักน่าจะเป็น charging dock มั้งนี่อะไรเนี่ย Paperworks นะครับ อันนี้จะเป็น charging dock ของตัว Pixel Tablet นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสายชาร์จของตัว charging dock เนาะ นี่นะครับ ก็ของในกล่องหมดแล้วมีแค่นี้ ก็เดี๋ยวแกะแต่ละอย่างก่อนดีกว่านะครับ โอเค แกะทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือตัวแท็บเล็ตเนาะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังกันก่อนนะครับ อันนี้ก็คือสี Porcelain ก็คือสีทองกับขาวที่ผมบอกนั่นเองนะครับผม ก็ Google บอกว่าวัสดุใช้เป็นโลหะนะครับ มันก็มีความรู้สึกโลหะนิดนึงนะ แต่มันเคลือบมาใน soft finish ที่แบบ ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นงานโลหะพรีเมียมอะไรแต่อย่างใดเลยนะครับ แต่ว่าก็ เพื่อให้มันแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนเสียโฉมยากกว่าปกติเหรอ เพราะว่าถ้าทำเป็นโลหะแบบโลหะเลยอะมันจะเสียโฉมง่ายมากๆนะครับ ก็มีกล้องหลังตัวหนึ่งแปดล้านพิกเซลตรงนี้นะครับ มีกล้องหน้าอีกตัวหนึ่งเนาะ แล้วก็นี่คือ dock นะครับ dock ก็คือมาตามสีเลยเนาะ อันนี้ก็สีขาวก็จะเป็นสีขาวทองนะครับ feeling ของตัวใหญ่ก็เหมือนกับพวก speaker Google Nest อะไรทั่วไป ตัวที่หัวชาร์จนะครับ ที่ชาร์จก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นแบบเนี่ยก็เอาไว้เสียบกับ charging dock นะครับ แล้วก็ เรียบร้อย ตัว dock เนี่ยก็จะเป็นลำโพงด้วยนะครับ ไม่ได้เป็นได้แค่ dock อย่างเดียวเนาะ แล้ว Pixel Tablet ก็จะชาร์จได้ สอง แบบก็คือเสียบเป็นรู Type C ตรงข้างล่างเนี่ยก็ได้ หรือว่า จะไป แปะเอาตรง dock ก็ได้นะครับ ลองทดสอบแม่เหล็กกันก่อน แน่นมากนะ แน่นนะ แน่นหนา แน่นหนานะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเรื่องความแข็งแรงเลยนะ ก็ เอาออกก็ไม่ยากเนาะ ถือว่าเป็นแรงแม่เหล็กที่กำลังโอเคนะ เดี๋ยวมาเปิดดูดีกว่านะครับ อยากเห็นด้วยหน้าจอนะอ๋อ ปุ่ม power เนี่ย มันฝังสแกนนิ้วไว้เหมือนกับ iPad mini แล้วก็พวก iPad Air นะครับ ถือยากนิดนึงเนาะ เดี๋ยว เออ โอเค อ่า มาละ จอข้างหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ขอบจอก็เรียกว่า โอเค พอดูได้เนาะ ไซส์ สิบเอ็ด นิ้วเหรอ ก็ประมาณ iPad Pro ที่ใช้อยู่นะครับ จอที่ดูเบื้องต้นก็กลางๆนะ คือไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ได้มีช่องแบบช่องอากาศระหว่างจอเหมือนกับพวกแท็บเล็ตราคาถูกๆ แล้วก็ไม่ได้มีจอ High Refresh Rate ตอนเนี้ยที่เห็นก็คือจอมัน calibrate มาทางแบบสีออกติดแดงนิดหน่อยนะ ก็เรียบร้อยนะครับ Welcome to Pixel Tablet แล้วก็เดี๋ยว set up ก่อนเนาะ เดี๋ยวเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วพวกนี้ให้เรียบร้อย โอเค ตอนนี้ก็ set up Tablet ตัว Pixel Tablet เนี่ยจะเสร็จแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ น่าจะดูพวก เขาเรียกว่าอะไรอะดูแอนิเมชันแล้วก็ดู ยู เอ็กซ์ ยู ไอ คร่าวๆก่อนเหรอ โอเค set up เสร็จแล้วนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้ ก็คือเวอร์ชัน Refine ของ Google นั่นแหละสำหรับตัว โอ เอส ของแท็บเล็ตนะครับ เดี๋ยวอยากลองลำโพง อยากลองลำโพงนะครับ เดี๋ยวลองหา เพลงมาลองก่อนเหรอ อ๋อ แล้วก็ถ้า swipe ตรงนี้ขึ้นเนี่ย อ่า มันก็จะมีตัว dock ข้างล่างขึ้นมาให้แบบนี้นะครับ ก็เป็นสิ่งที่ปกติในมือถือ Android จอปกติเนี่ยไม่มีนะตรงนี้ ถ้าที่ลองสัมผัสดูแบบดูเรื่องงานแล้วก็ดูหลาย ๆ อย่างเนี่ย คิดว่า Google น่าจะทำ Pixel Tablet มาให้มัน rival กับพวก iPad ธรรมดาอะไรแบบนี้มากกว่านะครับ หรือจริงๆอาจจะไม่ได้ rival iPad ธรรมดาเลยก็ได้ ก็เป็นแค่แท็บเล็ตตัวหนึ่งที่ให้ entertainment ได้ค่อนข้างโอเคนะครับ เดี๋ยวผมมาลองลำโพงกันดีกว่าตอนนี้
We're wasting time on stuff that doesn't really matter. Why Wishing for something better. I try to fix things that weren't broken.
โหลำโพงไม่ใกล้เคียง
Misunderstood
iPad Pro เลย
words unspoken. Maybe I should go. If I had known from the start, this wouldn't.
จอจอไม่แย่ไม่แย่เลยครับ คือดูแล้วโอเคเลยอะลำโพงเบสน้อยมากๆ น้อยจนแบบหลายๆ คนอาจจะแบบโห มันแบบแห้งเนาะแต่โดยรวมหลักๆก็โอเคนะครับ ด้าน ยู ไอ เนี่ยก็จะประมาณนี้เลย คือมันเปลี่ยนไปแบบแท็บเล็ตสไตล์มากๆ ก็ดีครับที่ Google ทำตัว ยู เอ็กซ์ และ ยู ไอ ให้มันแบบสูตรกับความเป็นแท็บเล็ตจริงๆได้เนี่ย เดี๋ยวผมขอตัวไปใช้ก่อนสักอาทิตย์อาทิตย์กว่าๆสองอาทิตย์แล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยมารีวิวนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็มีคิวเจ้านี่ Oppo Find เอ็กซ์ หก Pro นะครับ เดี๋ยวรอกันว่าจะได้มาลงรีวิวตอนไหนเนาะ ก็ประมาณนี้แหละสำหรับ Pixel โฟร์ ที่คนถามหากันมามาก ผมไม่แน่ใจว่าจะได้ซื้อหรือเปล่า เพราะว่าตอนเนี้ยไม่มีเงินแล้วแพงมากนะครับ ตกประมาณ หกหมื่น บาทอะเออ ก็ถ้าซื้อ Pixel โฟร์ อาจจะมี Pixel โฟร์ แล้วก็ ไอโฟน สิบสี่ Pro แล้วก็ Pixel แปด Pro แล้วจบเลยปีนี้ไม่มีอะไรอีกแล้วนะครับ ก็นั่นแหละ รอติดตามชมตอนต่อไป แต่ว่า first impression ของเจ้า Pixel Tablet ตัวเนี้ยเหรอ ไม่แย่เลย ไม่แย่เลยนะครับ ผมรู้สึกว่าประโยชน์ของมันอ่ะจะแบบเยอะขนาดไหนก็อยู่ที่ว่าแบบคนเราอ่ะใช้มันเป็นแบบมันใช้มันในฐานะ smart home ด้วยเนี่ย เยอะขนาดไหน ถ้าแบบไม่ได้ค่อยได้ใช้เลยอะไรแบบเนี้ยผมรู้สึกว่า iPad อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าเหรอ ตัว Pixel Tablet Pro เนี่ยก็ไม่ Pixel Tablet ธรรมดาสิ มันก็รองรับ Stylus ที่เป็น ยู เอส ไอ สองจุดศูนย์ นะครับ แต่ว่าไม่น่าจะไม่ได้หามาลองให้นะ ก็ประมาณนี้แหละสำหรับคลิป Unbox the First Impression นะครับผมก็วันนี้ผมแทนจะรู้แฟนครับ ลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ